ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีของเล่นมาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นฮอจิ๋วนะครับ เป็นลักษณะของฮอ 3.5 Channel บินในบ้านนะครับสนุกสนุกบินในบ้านนะครับชาร์จ1ครั้งนะครับรุ่นนี้จะบินได้อยู่ที่ประมาณ10นาทีนะครับผมทดสอบบินมาแล้วนะครับขนาดเขาก็อยู่ที่ประมาณนี้ที่ผมเตรียมเหรียญ10ไว้นะครับนี่เทียบสเกลเอานะครับก็จิ๋วน่ารักเลยนะครับแล้วก็เรื่องของเวลาความแข็งแรงนี่ผมว่าทดสอบบินและผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคงทนเวลาในการบินนะฮะและระบบการบินของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นฮอ3ช่องนะครับ3ช่องนี่หมายความว่ายังไงนะครับมาดูนะครับใน channel แรกนะครับก็คือตัวนี้รีโมทเขา channel แรกคือตัวนี้ จะเป็นเรื่องของ control นะครับฝั่งนี้นะครับขึ้นลงนะครับ ฝั่งด้านขวามือนี่คือเป็นเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวานะครับนี่จะเป็นลักษณะการ control แบบนี้และที่สำคัญนะครับ ในตัวนี้มีระบบ gyro มาให้ด้วยหมายความว่าเวลาบินไปแล้วนะครับเกิดหางมันไหลหรือยังไงมันจะกันให้อัตโนมัตินะครับระบบเขาให้มาเจ๋งอยู่แบตเตอรี่ที่เขาให้มาก็เป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ 1S อยู่ด้านในนะครับแล้วก็เฟืองอะไรที่เขาให้มาผมว่าแข็งแรงอยู่ทดสอบแล้วชนมาก็หนักๆหลายทีไม่รูดนะครับก็ถือว่าเป็นฮอจิ๋วๆที่บินมันและเวลาในการบินถือว่านานนะครับสีที่จำหน่ายก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่4สีนะตอนนี้นะครับผมแจ้งก่อนนะตอนนี้นะครับจะเป็นเรื่องของสีดำสีแดงนะครับสีน้ำเงินและก็สีเหลืองนะครับ ก่อนที่ทำการเล่นนะครับแนะนำให้ทำการชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับตัวรีโมทเนี่ยเขาจะใช้ถ่าน AA นะครับ 2A เนี่ย4ก้อนนะครับเป็นเรื่องของไฟชาร์จด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของใช้ในการ control ด้วยนะครับให้เราทำการต่อสายสายเขาอยู่ข้างๆด้านนี้เห็นไหมครับออกมาเราก็ต่อเข้าตัวลำนะทิ้งไว้อยู่ที่ประมาณสัก10นาที 10-15 นาทีก็เต็มตอนนี้สถานะไฟเห็นไหมครับมันจะเปลี่ยนสีเมื่อไหร่ไฟหยุดก็แสดงว่าเต็มนะครับพร้อมนะครับเดี๋ยวผมจะบินแล้วพร้อมกับอธิบายปุ่มต่างๆวิธีการใช้งานของปุ่มรุ่นนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ ตัว R นะครับตัว L นี่คืออะไรเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ on off นี่ก็เปิดปิดแล้วก็ AB คืออะไรเดี๋ยวผมอธิบายต่อหลังจากที่เราทำการชาร์จแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำการนะครับอย่างนี้วิธีการเริ่มนะครับให้เราเปิดสวิตช์ on ที่ตัวลำนะครับแต่ วางนะครับ จากนั้นถ้าสังเกตเรื่องรีโมทดีๆนะครับมันจะมีปุ่มเล็กๆนะครับสองปุ่มนี้นะครับให้เราแกะออกมานี่นะครับแกะออกมาเพื่อประกอบกับ stick ด้านบนนะครับมันจะมีรูที่ค่อนข้าง fix อยู่แล้วนะครับ ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมใส่ปุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้เราทำการเปิดสวิตช์ on นะครับในย่าน A นะครับปรับเป็นย่าน A เปิดสวิตช์ on นะครับ โยกขึ้นยกลงทีหนึ่งเช็คเบาๆนะครับอันนี้ติดเรียบร้อยนะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะเล่นลำที่2ให้เราปรับเป็นย่าน B นะครับแล้วเปิดสวิตช์ on เพราะนั้นเนี่ยรีโมทรุ่นนี้เนี่ยมันจะบังคับได้2ตัวพร้อมกันนะครับ